ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 9 นะคะธันวาคมถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะคะ หลวงปู่เสนปัญญาธโลท่านจะเอาอุณาโลมคือ หน้าผากของพระพุทธเจ้านะคะจะบรรจุเพชรพลอย ของแท้นะคะ ที่ทุกคนมีก็จะร่วมกันทำบุญนะคะถ้าใครไม่มีเพชรพลอยก็สามารถส่งเงินนะคะร่วมทำบุญกับน้องแหม่มนะคะมาทางน้องแหม่มได้
หรือจะเป็นบัญชีหลวงปู่ส่งมาโดยตรงก็ได้
หรือจะเข้าบัญชีหลวงปู่เลยก็ได้นะคะอันนี้ใช่ป่ะอันนี้บัตรหลวงปู่80
จ้ะติดต่อมาทางรายการนี้แหละค่ะ
ติดต่อมาทางรายการได้เลยนะคะ ถ้าท่านมีโอกาสได้มาอุดรธานีนะคะอยากให้มากราบหลวงปู่เสนปัญญาธโลแล้วก็มาดูผลงานที่ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันทำบุญนะคะคือพระบรมไตรโลกนาถศาสดานะคะท่านจะภูมิใจมากเลยค่ะที่นี่ยังเป็นป่ายังมีเก้งยังมีกวางยังมีนกยูงอยู่นะคะก็ผ่านมาทาง คุณแหม่มได้เลยค่ะอุณาโลมอันนี้นะคะ บรรจุด้วยนะคะ ต้องไป
พลอย
พลอยนะคะไพลินมรกตแล้วก็เพชร
หรือว่าใครที่มีทรัพย์สินที่แบบเป็นพลอยเป็นอะไรเห็นหลวงปู่เทศนาเมื่อวานนี้ว่าถ้าเราทำทานพลอยเราก็จะได้
ค่ะ ได้พลอยใช่
สิ่งนั้นเราทำ คือแบบ
ทำเพชรค่ะ
ใช่
ค่ะทีนี้ถ้าเราเนี่ย มีพลอยจริงนะคะ เราทำพลอยเราก็ได้พลอยเราทำเพชร เราก็ได้เพชร นะคะเราทำ ไม่ทราบอัญมณีต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งนั้น นะคะแต่สำคัญที่สุดบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะมีเพชรพลอยใดๆทั้งสิ้น
ก็ใช้ปัจจัยก็ได้
ก็ใช้ปัจจัยในการซื้อช่วยมีผู้ซื้อพลอยเพชร ให้ถวายหลวงปู่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็สามารถยืนยันได้ที่เบอร์หลวงปู่
ค่ะ
เสนปัญญาธโลได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ส่งมาที่ บัญชีของทางวัดเลยจะดีมากอันนี้กรณีคนที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะแต่ถ้า อ๋อค่ะ
อยากจะอำนวยความสะดวกแหม่มยินดีค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดสะดวกนะคะเดี๋ยวน้องแหม่ม ทีวีรายการทีวีเนี่ยจะช่วยจัดการบอกเบอร์บัญชีหลวงปู่เสนปัญญาธโรให้พวกเราได้ช่วยกันทำบุญนะคะสะดวก
ช่วยแจกแจง
มากแล้วก็ท่านก็ได้อธิษฐานจิตเองนะคะว่าท่านจะต้องการสิ่งใดแข็งแรงขอพี่แชร์ขอบุญต่างๆที่พี่แชร์ทำนะคะอยู่ที่วัดนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มี เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีปัจจัย มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
สุขภาพแข็งแรง
เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ทั้งตัวท่านเองและครอบครัวนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
อนุโมทามิค่ะ